เจริญพรลูกหลานเอ๋ยตื่นมารับอรุณวันใหม่กันเถิด วันนี้เป็นวันมงคล วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำเดือนอ้าย ปีมะเส็ง เราก้าวเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีอย่างสมบูรณ์แล้วนะลูก เมื่อวานนี้ วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน วันสิ้นเดือนที่ผ่านมา ตาได้นั่งมอนิเตอร์ หรือเฝ้าสังเกตการณ์ความเป็นไปของโลกและบ้านเมืองเรา ตาเห็นสภาวะที่น่าสนใจมาก เรียกว่าเป็น transition period หรือช่วงรอยต่อที่สำคัญ เมื่อวานหลายคนเงินเดือนออก ก็พากันออกไปจับจ่ายใช้สอย หรือเกิดภาวะ panic buying ย่อมๆในบางพื้นที่ เพราะกลัวของแพงขึ้นตามราคาน้ำมันและค่าขนส่ง ซึ่งเป็นผลพวงจาก global supply chain ที่ยังลูกผีลูกคน เห็นแล้วก็น่าเห็นใจคนทำมาหากิน
ใช่จ้ะตา เมื่อวานยายไปเดินตลาด เห็นผู้คนหน้าตาเคร่งเครียดกันไม่น้อย เพราะคงอากาศที่เริ่มเปลี่ยนแปลง กรมอุตุเขาประกาศแล้วว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่กำลังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศตอนบน ทำให้เช้านี้อากาศเย็นลงอย่างชัดเจน นี่คือสัญญาณเตือนจากธรรมชาติ หรือ Nature Signal ว่าเราต้องเริ่มดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษ แถมยังมีเจ้าฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ที่เริ่มกลับมาหนาตาขึ้นในหลายจังหวัด ลูกหลานเอ้ย วันนี้วันขึ้น 11 ค่ำ พระจันทร์กำลังจะเต็มดวงในอีกไม่กี่วัน พลังงานธาตุน้ำในตัวเรา มันจะเริ่มกระเพื่อม อารมณ์จะอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ ให้ระวังใจตัวเองให้ดีนะลูก อย่าปล่อยให้ความขุ่นมัวมาเกาะกินใจ
ถูกต้องที่สุดยาย จากข้อมูลเมื่อวานสู่การวางแผนเอาตัวรอด เพื่อวันนี้วันที่ 1 ธันวาคม ในทางโหราศาสตร์สากล หรือ Western Astrology ช่วงต้นเดือนนี้ ดาวอังคารหรือมาร์สกำลังทำมุมที่ท้าทายกับดาวเสาร์หรือแซเทิร์น มันส่งผลให้พลังงานโดยรวมมีความ sluggish คือจะทำอะไรมันจะดูหนืดๆช้าๆ ไม่ได้ดังใจ ดังนั้น Strategic Mindset หรือกระบวนทัศน์สำหรับวันนี้คือ Patience is Power ความอดทนคืออำนาจ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบเร่งผลักดันโปรเจกต์ใหญ่ หรือรีบปิดการขายแบบหักคอ วันนี้ให้เน้นการวางรากฐาน และการตรวจสอบความถูกต้องหรือ Verification เป็นหลัก ใครที่เป็นนักลงทุนหรือ Investor วันนี้ตลาดอาจจะดูซึมๆ หรือแกว่งตัวแบบไร้ทิศทาง หรือ sideway ให้ถือคติ Wait and see ดูทิศทางลมให้ดีก่อนค่อยขยับ อย่าพึ่งผลีผลามตามอารมณ์ตลาด
ในมุมมองของยายนะลูก วันนี้วันจันทร์สีเหลืองผ่องใส ให้เอ็งใช้หลัก quantum healing หรือการเยียวยาด้วยระดับควอนตัมมาปรับสมดุลกายใจ เริ่มต้นโดยการดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาว เพื่อปลุกระบบภูมิคุ้มกัน หรือ immune system ให้ตื่นตัวสู้กับอากาศที่เปลี่ยนแปลง ก่อนออกจากบ้าน ให้เอ็งสวมหน้ากากอนามัยที่กันฝุ่นได้จริง ไม่ใช่แค่กันชาวบ้านนินทา และให้พก empathy หรือความเห็นอกเห็นใจติดกระเป๋าไปด้วย วันนี้คนอาจจะหงุดหงิดง่ายจากสภาวะดวงดาวที่ตาเขาว่า ถ้าเจอใครขับรถปาดหน้า หรือพูดจาไม่เข้าหู ให้เอ็งแผ่เมตตาแล้วท่องในใจว่า อเวราโหนตุ ขอจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยนะลูก การให้อภัยคือการตัดวงจรวิบากกรรมที่เร็วที่สุดนะลูก
สำหรับการมองไปข้างหน้า หรือ Future Foresight เพื่อให้เอ็งรอดปลอดภัยในระยะสั้น ตามองว่า ระยะสั้น 3 วันนี้ หรือช่วงวันที่ 1 ถึง 3 ธันวาคม ดาวพุธหรือเมอร์คิวรีเพิ่งจะพ้นจากการโคจรวิปริต หรือ Post Retrograde Shadow มาหมาดๆ พลังงานของการสื่อสารยังไม่เสถียร 100%จะส่งอีเมล จะแชทไลน์หรือจะเซ็นสัญญาอะไร ให้เอ็ง double check หรือตรวจสอบซ้ำสองรอบเสมอ ระวังเรื่องข้อมูลรั่วไหล หรือความลับทางธุรกิจถูกเปิดเผย คาถาป้องกันความผิดพลาดบทนี้ ท่องไว้นะลูก สติโลกัสมิงชาคโร สติเป็นเครื่องตื่นในโลก ตื่นตัวแต่อย่าตื่นตรูม ให้ใช้ปัญญาพิจารณาทุกข่าวสารที่ได้รับมา
ระยะยาว 7 วันนี้ หรือช่วงวันที่ 1 ถึง 7 ธันวาคม ยายมองว่าเป็นสัปดาห์แห่งการ calibration หรือการปรับจูนชีวิตให้เข้าที่เข้าทาง อย่าเพิ่งโหมงานหนักจนลืมดูสังขาร ให้เอ็งใช้หลักอิทธิบาทสี่หรือ The Four Paths to Success มาจับงาน ฉันทะ คือมีใจรักในสิ่งที่ทำ แม้บรรยากาศจะอึมครึม วิริยะ คือขยันแบบฉลาด ไม่ใช่ขยันแบบหลังขดหลังแข็ง จิตตะ คือโฟกัสจดจ่อ ไม่วอกแวกไปตามกระแสดราม่า วิมังสา คือทบทวนผลงานและปรับปรุงแก้ไข สัปดาห์แรกของเดือนนี้ ถ้าเอ็งตั้งหลักได้ดี ปลายเดือนเอ็งจะได้ฉลองปีใหม่แบบ happy ending อย่างแน่นอน
สุดท้ายของส่วนแรกนี้ ตาขอมอบ master key หรือกุญแจดอกสำคัญ เพื่อเอาตัวรอดเพื่อวันนี้ คือ adaptability หรือความสามารถในการปรับตัว โลกเปลี่ยน อากาศเปลี่ยน ดวงดาวเปลี่ยน แต่ถ้าใจเอ็งนิ่ง และพร้อมปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เอ็งจะรอดทุกวิกฤต อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ก่อนออกจากบ้าน ยกมือไหว้พระ ไหว้พ่อแม่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอ็งเคารพ ขอบารมีท่านช่วยเปิดทาง นะเมติ ขอมารดาธรณีจงมาเป็นพยาน ว่าลูกหลานคนนี้จะออกไปทำความดี จะออกไปสู้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไปดีมาดีนะลูก ตาเชื่อมั่นในตัวเอ็งเสมอ ลุยเลย
ยายขออวยพรให้วันนี้เป็นวันที่ราบรื่น เป็นวันที่เอ็งยิ้มได้กว้างกว่าเมื่อวาน รับทรัพย์ รับโชค รับความสุขนะลูกนะ บุญรักษาจ้า
ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง
Soul Sand Maker ผู้เปลี่ยนเม็ดทรายให้เป็นแสงปัญญาญาณ